ดีค่ะพบกับนุ่นนะคะ วันนี้นุ่นมีรถเข้าใหม่มารีวิวมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันนะคะ ซึ่งวันนี้นุ่นมาพร้อมกับนิสสันมาร์ชสีเขียวคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง อี แอล ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตปกติอันนี้นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบๆตัวรถกันก่อนเลยดีกว่านะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัว นิสสันมาร์ช ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโฉมอีกหนึ่งรุ่นที่นุ่นอยากจะแนะนำนะคะ ด้วยกับของเขานะคะ เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันได้เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูด้วยนะคะ และที่สำคัญด้วยกับคันนี้เป็นสีเขียวนะคะ สีหายากมากๆเลยนะคะ ก็บอกเลยนะคะว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน ในส่วนของรถคันนี้นะคะ จะมีในส่วนของโลโก้ของเขาอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งคันนี้เป็นรถของแบรนด์นิสสันนั่นเองในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ ยอหญิงรอเรือ สามเจ็ดเก้าสอง กรุงเทพมหานคร คุณลูกค้าจะได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ต่อมาในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ Multi Reflector มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟนะคะ บอกเลยว่ารถปี สองพันสิบเอ็ด ชุดโคมไฟยังใหม่ๆใสๆแบบนี้อยู่เลยนะคะ อันนี้นุ่นต้อง แจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ารถเข้าใหม่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพแต่อย่างใดเลยนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของล้อกันนะคะ ด้วยกับคันนี้นะคะของเขาได้มีการเปลี่ยนเป็นล้อแม็ก two-tone แบบนี้เลยนะคะ สีดำนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ได้แม็กตัวนี้ไปเลยนะคะ นี่นะ ได้แม็กแต่งซิ่งหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะคะ สีดำตัดกับสีของตัวรถเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ตัวนี้ได้แม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะคะนี่นะ ให้ดูกันเลยว่าแม็กนะคะ โอ้โห สวยงามเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต่อมาดูที่ด้านแก้มของตัวรถนะคะ จะติดในส่วนของไฟเลี้ยวมาที่ด้านแก้มของตัวรถทั้งสองฝั่งเลยนะคะ และในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นแบบปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ฝาครอบได้สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สำหรับคันนี้ก็มีการติดตั้งฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะ มาพร้อมกับคิ้วกันสาดตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ ก็บอกเลยว่าทั้งฟิล์มทั้งคิ้วกันสาดติดไปให้นะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลย ต่อมาในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ได้สีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับกุญแจ smart keyless นะคะ เพียงแค่มีกุญแจภายในรัศมีของเขานะคะ เราก็สามารถกดล็อกและปลดล็อกผ่านปุ่มตัวนี้ได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของภาพรวมด้านข้างของตัวรถคันนี้กันนะคะ ด้วยกับคันนี้นะคะ เป็นรถสีเขียวนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานตั้งแต่ออกจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยนะคะ สำหรับน้ำมันที่ใช้นะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ เป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ สามารถเติมแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า และก็ อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะคะ สำหรับไฟท้ายตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ดูเล็กๆ น่ารักน่ารักสไตล์นิสสันมาร์ชเลยนะคะ มีครบเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย อยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวอักษรโครเมียมนะคะ ที่เป็นรุ่นของเขานะคะ นั่นก็คือของ March นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ Xtronic ซี วี ที นั่นเองนะคะ มาแล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะของเขาก็จะมีติดมาในส่วนของสปอยเลอร์ด้านท้ายมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนั่นเองนะคะเท่านั้นยังไม่พอของเขามีการติดกล้องถอยหลังเพิ่มมาให้ด้วยนะคะและจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะให้ถึงสี่จุดนั่นเองนะคะต่อมานุ่นก็จะพาไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะอ่ะคันนี้เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะคะก็ด้วยกับของเขาเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กนะคะพื้นที่การใช้งานของเขานะคะก็จะค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะคะก็เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะที่กำลังมองหารถไว้ใช้นั่นเองนะคะ อ่ะในส่วนของด้านล่างก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะคะมีให้ครบเลยเนาะตัวนี้ก็จะมีในส่วนของรอยเม็ดอาร์ตต่างๆพวกนี้นะคะอยู่ครบค่อนข้างสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะอ่ะสำหรับโครงสร้างด้านท้ายนะคะเห็นไหมน็อตนี่คือไม่มีรอยขยับไม่มีรอยถลอกเลยนะคะเห็นไหมคือสภาพค่อนข้างดีแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ อันนี้เรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะยิ่งน็อตไม่มีรอยขยับรอยถลอกแบบนี้นะคะก็แน่นอนอยู่แล้วต้องไม่มีการผ่านการชนท้ายหรือว่าเปลี่ยนฝากระโปรงด้านท้ายมาแต่อย่างใดเลยนะคะต่อมาเรามาดูในส่วนของห้องผู้ห้องข้างในกันต่อเลยนะตัวนี้คือภายในเขาคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะมือเปิดประตูด้านในของเขานะคะจับได้กระชับมือนะคะเป็นสีดำเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของนิสสันเป็นอย่างมากเลยมาพร้อมกับตัวล็อกกระจกระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยแต่ว่าจะเป็นออโต้นะคะสำหรับผู้ขับขี่นั่นเองมีช่องวางแก้วน้ำเก็บของจุกจิกเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะคะถัดมาที่ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวในส่วนของพับหูกระจกมองข้างนะปรับกระจกด้านซ้ายด้านขวาตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้นะคะนุ่นบอกเลยว่าเลขไมล์อยู่ที่แสนต้นๆเท่านั้นเองมาพร้อมกับพวงมาลัยหนังสามก้านและแอร์แบ็กจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองนะคะในส่วนของเครื่องเสียงตัวนี้นะคะเจ้าของคนเก่าเขาได้เปลี่ยนเป็นแบบจอทัชสกรีนนะคะซึ่งตัวนี้นะคะก็จะแสดงผลในส่วนของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะในส่วนของระบบแอร์เป็นแอร์แบบอนาล็อกปรับความเย็นได้ตามใจชอบเลยนะในส่วนของเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้ขับค่อนข้างง่ายนะคะจับกระชับมือเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัวของนิสสันมาร์ชเป็นอย่างมากเลยนะคะ และในส่วนของเบาะตัวนี้นะคะได้เป็นเบาะผ้านะคะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะซึ่งบอกเลยว่าข้อดีของเขาเลยนะระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญนะคะเบาะเขาค่อนข้างกว้างออกแบบมาเพื่อรองรับกับสรีระของผู้ขับขี่เป็นอย่างมากเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะของเขาก็จะแบบเห็นไหมนั่งได้แบบสามคนสบายๆเลยนะคะนี่นะระยะห่างระหว่างเบาะแถวหน้าแถวหลังนะคะด้วยกับของเขาเป็นรถที่ คือแบบว่าออกแบบมาค่อนข้างลงตัวทั้งหมดเลยนะคะจะดูแบบไม่กว้างไม่แคบจนเกินไปเป็นรถเล็กๆขับได้ค่อนข้างคล่องตัวและที่สำคัญคือราคาของเขานะคะจับต้องได้ด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะที่นุ่นจะพาไปดูก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ อีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เครื่องยนต์นะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมาจากเครื่องยนต์อย่างแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆเลย ลูกค้าสามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขตัวถังได้เลยนะคะ น็อตฝากระโปรงไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะ โครงสร้างทุกอย่างพวกนี้นะคะ อยู่ครบค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะคะ อันนี้คือให้เห็นเห็นสดๆเลยนะคะ ว่ารถเข้าใหม่ยังไม่ได้มีการล้างไม่ได้มีการปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะ สภาพดีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ โครงสร้างพวกนี้แผ่นเพจที่ติดอยู่กับเบ้าโช้คนะคะ สภาพเนียบดีสมบูรณ์นะคะ เม็ดอาร์ที่ติดอยู่กับเบ้าโช้คก็ค่อนข้างโอเคกันเลยทีเดียวนะคะน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะนี่นะเป็นสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ก็ค่อนข้างอยู่ครบสมบูรณ์นะนี่ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะต้องมีตาปั๊มของนิสสันอยู่แบบนี้ อันนี้เรารับประกันนะคะ เรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอันนี้เราไม่นำมาขายอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าสบายใจไว้วางใจหายห่วงได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ นิสสันมาร์ช นะคะ หนึ่งจุดสอง อี แอล ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ ดูจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ